สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนครับ พบกับทิดโด่งอีกแล้วครับ ก่อนอื่นต้อง กราบขออภัย เอฟ ซี ทุกคนนะครับ เพราะว่าช่วงเดือนที่ผ่านมาทิดโด่งบ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเลยครับ ก็ติดอุบัติเหตุนิดหน่อยครับ ก็ต่อไปก็เดี๋ยว เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับ มื้อนี้ก็มี เมนูมาเสนอพี่น้องเนี่ย ข้าวปุ้นซาวครับขนมเส้นบ้านเฮาครับซาวน้ำปลาร้าครับ นี่เลย อ่าผักคันนี้มีผักบุ้งลวก หน่อไม้ต้มครับ เห็ดหูหนูลวกแล้วก็ กาดลวกครับอันนี้ บักแคนนะ เอามาจากสุโขทัย ก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตบีบบักนาวก่อนเด้อพี่น้อง เด็ดครับ บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้องเอ้ย ยัดคนก่อนเด้อพี่น้อง เห็ดเนี่ย สีสันน่ากินบ่ <laughs> เดี๋ยวต่อไปก็ที่พยายามเฮ็ดเรื่อยๆครับ ฝาก กด ไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ เพื่อเป็น กำลังใจให้ทิดโด่งในเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ โอเค ขออนุญาตใส่มือนะครับใส่ใส่ซ้อนมันบ่ถนัดครับพี่น้อง โอเค มาลุยกันเลยครับ เห็ดหูหนูเลยครับเนี่ย แซ่บ อืม สุดยอด สุดยอดรสชาติ น้ำปลาร้านี่ ทิดต้มเองครับ มีสูตรของทิดอยู่ อืม ครับ มา กินน้ำกันเด้อครับเด้อ ครับ อืม หอมจัง อืมครับ อืม
มาแล้วจ้ากระเทียมหัวสวยสวยหัวใหญ่ใหญ่โลละห้าสิบห้าสองโลร้อย
อืม
หอมก็มีมากันหัวห้าพริกแห้งถุงละยี่สิบบาทแม่บ้านพ่อบ้านท่านใดสนใจ ยกมือโบกกวักมือเรียกมาเลือกมาชมซื้อมากซื้อน้อยไม่ว่ากันค่ะ
อืม แบบ เผ็ดหูหนู เข้ากันดีครับกับเผ็ดหูหนู เดี๋ยวรอบหน้าทิดโด่งสิใส่ ปลาดุกต้มน้ำครับ จังเขาทา อืม อืมบุ้ง อืม อืม เข้ากันครับกับพี่น้องเอ้ย เนี่ย ปักอย่างก่อนเหรอเขาเอิ้นปักกาดบ่ฮึ นี่พี่น้องคำใหญ่ๆ อืม หน่อไม้ก็หวานจัง ไม่ไม่ อืม <coughs> โอ้เผ็ดบักพริก บักพริกคั่วเองพี่น้อง โอ้แซ่บ หอมดีจังพริกก็ได้ อืม อืม โอ้ กิโลนึงนะครับเนี่ย โอ้โห หลายขนาด ขนมเส้น ทำไมครับ อืม ครับ โอ้ เผ็ดพี่น้องเลย แซ่บ ขอบคุณ การติดตามของ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ ทิดโด่งครับพอเพียงส่ำนี้เนาะเอาพอหอมปากหอมคอกันเป็น คลิปแรกในรอบหลายเดือน <laughs> เดี๋ยวต่อต่อไปเดี๋ยวดงทิดโด่งสิ เฮ็ดคลิปเรื่อยๆให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะ ขอบคุณครับสวัสดีครับ